เมื่อเราเดินทาง 1 ปีแสงต่อ 1 วินาทีไปในอวกาศ เราจะผ่านหลุมดำอะไรบ้าง อย่างที่เรารู้กันดีว่า 1 ปีแสงคือระยะทางที่แสงเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง มีระยะทางอยู่ที่ประมาณ 9.4 ล้านล้านกิโลเมตร หรือแสงต้องใช้เวลาในการเดินทางถึง 1 ปีเลยทีเดียว นั่นทำให้ 1 ปีแสงไกลเกินกว่าที่เราจะจินตนาการมันออก ตามไปดูกันครับว่า เมื่อเราเดินทาง 1 ปีแสงต่อ 1 วินาทีไปในอวกาศแล้ว เราจะผ่านหลุมดำอะไรบ้าง ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มออกเดินทางกันเลย เมื่อเราออกเดินทางจากโลกมาได้ 26 นาที เราจะมาถึงหลุมดำที่ใกล้กับเรามากที่สุดอย่าง หลุมดำไกอา BH1 มันถูกพบครั้งแรกในปี 2022 โดยพบว่ามันเคยเป็นระบบดาวฤกษ์คู่มาก่อน แต่ดาวฤกษ์ดวงหนึ่งได้สิ้นอายุขัยลงและกลายเป็นหลุมดำ และพบว่ามันคือหลุมดำที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง 10 เท่าเลยทีเดียว หลังจากออกเดินทางมาได้ 2 ชั่วโมง เราจะมาถึงหลุมดำซิกนัส X1 นี่คือหลุมดำแห่งแรกที่นักดาราศาสตร์ค้นพบ มันเป็นระบบดาวคู่คล้ายกับไกอา BH1 ที่ดาวดวงหนึ่งคือดาวฤกษ์และอีกดวงคือหลุมดำ แต่ที่แตกต่างกันอย่างมากคือ หลุมดำแห่งนี้กำลังกลืนกินมวลสารของดาวฤกษ์คู่หูมันอยู่ หลุมดำซิกนัส X1 เป็นหลุมดำที่เกิดจากดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ที่ตายลงและกลายเป็นหลุมดำ ซึ่งซิกนัส X1 มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง 21 เท่า หลังจากออกเดินทางมาได้ 2 ชั่วโมง 16 นาที เราจะเดินทางมาถึงกระจุกดาวทรงกลม NGC 6397 ใจกลางของกระจุกดาวแห่งนี้หนาแน่นไปด้วยหลุมดำขนาดเล็กเป็นจำนวนมาก ซึ่งคาดว่ามีหลุมดำมากกว่า 20 แห่งอยู่ณใจกลางกระจุกดาวทรงกลมแห่งนี้